สวัสดีค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องแมงผีเสื้อตัวงามงามเบิ่งแหน่ มาบินตอมมัน เบิ่งเบิ่ง เอานกไปแล้ว โอ้นกไว้ให้ประเด็นไทยกับว่าท่านกินแมงผีเสื้อไปแล้วฮะนี่ โอ้บินข้าวเดียวหนึ่งจิกแมงผีเสื้อไปเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ พ่อแมงผีเสื้อบินไปหม่องพุ่นไหมหม่องอัน ที่เป็นนั่นเขาเอิ้นนั่นต้นกาฝากไหมบินไปจับพุ่นไหม กินไปเลยพะนะ โอ้ไว้ให้เอาแมงผีเสื้อไปกินแล้วบัดนี้ กำลังบินงามๆอยู่เอาแมงผีเสื้อไปนั่นไปกินเลยเบิ่งแหน่ อันนี้มักนาวตอนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อันนี้มักนาวตอนเป็นหน่วยเที่ยหนึ่งแล้ว อันนี้ตัดยอดไว้เนาะค่ะเนาะ มันยาว นี่ตัดยอดไว้ อันนี้ก็คือกัน ตัดไว้ คันบ่ซั้นเขาสิแตกหลาย ตัดไว้ให้เขาแตกอีกเห็นบ่ นี่ตัดไว้เห็น ต้องตัดไว้เนาะค่ะเนาะตัดยอดไว้ คันบ่ซั้นเขาสิ ต้นใหญ่เกิน อันนี้บักนาวตอนนี่ตัดจั่งซี้ไว้ตัดยอดเขาไว้เนาะค่ะเนาะ ให้เขาอั้นไว้เอาไว้ให้เขาออกลูก คันเราบ่ตัดให้เขาอั้นไว้จั่งซี้ เขา สิโป่งยอดแล้วบัดทีนี้ ก็สิออกดอกบ่สมบูรณ์ปานใด อันนี้ตัดไว้ให้เขาแก่แก่แล้วบัดทีนี้เขาสิอั้น อั้นแล้วเขาก็สิติดดอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือวิธีอีกวิธีหนึ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดให้บักนาวออกดอกไวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตัดแล้วนี่เขากำลังอั้นใบอีกจักหน่อยเขาก็สิออกดอก เดี๋ยวป้าเดือนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อให้เบิ่งตอนเวลา เขา ออกดอกป้าเดือนสิถ่ายให้เบิ่งอีกถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเนาะ อันนี้เขากำลังสิเริ่มอั้นใบนี่ อันนี้ยางบักม่วงมาใส่ เดี๋ยวป้าเดือนสิรดน้ำเอาน้ำล้างใบบัก ยางบักม่วงออกจากใบบักนาวก่อนเขาสิออกดอกบ่งาม เขาสินั่นตอนนี้เขากำลังอั้นเดี๋ยวเขาก็ออกดอกเนาะค่ะเนาะนี่ อีกหน่อยเขาก็ออกดอกออกมาจาก อันหมู่นี้ล่ะ เขากำลังอั้นใบอยู่ ป้าเดือนก็เลยเอามาให้เบิ่ง โอ้ยป้าเดือนจับภาพบ่ทันพี่น้องเลย พอแมงผีเสื้อบินแล้วบัดนี้นกตัวหนึ่งอะบินมาว่านะ จิกไปแล้วบินหนีไปเลยพะนะจับภาพบ่ทันคันจับภาพทันพี่น้องสิได้เห็นอยู่ บินจิกแมงผีเสื้อไปกินเลยพะนะ ไว้ให้ผีเสื้อบินมาเลยบ่ยัง นี่บักนาวไว้ถ้าตอนกิ่งมาเนาะค่ะเนาะ มาปลูก อันนี้ยางเขา ยางบักม่วงหยดมาใส่เบิด หน้านี้ยางบักม่วงหลายหลายพี่น้องเอ้ย ใบเหนียวเบิด เลยบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ นี่อันกุหลาบก็บ่ค่อยงามปานใด เบิ่งกุหลาบ มันถืกยางบักม่วงเลยบ่ค่อยงามปานใดเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ต้นส้มเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นต้นบักนาวเด้ ตอนออกมาจากอันต้นส้มอีกต้นหนึ่ง อันนี้บ่แม่นต้นบักนาว อันนี้ต้นส้ม ได้ตอนมา ถืกอันยางบักม่วงบ่ค่อยงามปานใด เบิ่งดอกอันนี้ป้าเดือนกำลังงาม เบิ่งเขากำลังแตกหลาย พี้อีกซุมหนึ่ง สีขาวเนาะ ออกเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ยปีนี้ แต่ว่าออกบ่ทันเบิดปานใด ดอกงามๆเลย นี่เขากำลังเป็นพวง นี่ดอกงามๆ อันฝั่งทางพุ้นเนาะ มันเป็นดงอยู่ หม่องอันเดินบ้านนั่นเขาเจ้า ป้าเดือนบ่ได้ย่างไปถ่ายมาให้เบิ่ง แต่ก่อนป้าเดือนถ่ายอยู่ บัดนี้บ่ได้ย่างไปอีกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ย่างตามซอกตามซอยไปถ่ายให้เบิ่งอีก งามงามดอกอันนี้ล่ะ เขามีสีขาวแล้วก็ของป้าเดือนนี่สีขาวเนาะ แต่อันนั้นของเขาเป็นสีชมพูเนาะค่ะเนาะ ของเขาเป็นสีชมพู งามงาม อันนี้ของป้าเดือนเป็นสีขาวนี่ นี่เป็นสีขาว คันออกดอกเป็นพุ่มเต็มเบิดนี่คือสิงามคัก อันนี้ห่าลางอันก็ตาย ป้าเดือนบ่ทันได้มาดึงอันตายๆออกอยู่ นี่เขาเกิดใหม่ งามงาม เขากำลังเป็นดอกเป็นพวงอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆเป็นพวงอยู่ เห็นบ่นี่ งามงาม อันนกอันบินหนีจากฮังแล้วกลับคืนมาอีกไปบุนี่ ป้าเดือนบ่ทันได้ไปเบิ่งอีกอยู่ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้ นี่หม่องนกอยู่พี่น้อง นี่หม่องนกอยู่ เขาอยู่บ่บุนี่ เดี๋ยวป้าเดือนเอาไปให้เบิ่งเนาะ โอ้ เขาบ่อยู่ เขาบ่อยู่จ้ะ เขาบ่อยู่ในฮังพี่น้อง นี่ฮังเขา เสียงเขาฮ้องอยู่ เขาบ่ได้อยู่ในฮังเนาะค่ะเนาะ นี่ฮังเขาเห็นบ่พี่น้อง ฮังนก นี่เขาบ่ได้อยู่ เบิ่งต้นอันนี้ป้าเดือนบ่ทันได้ดึงออกหนี ที่แรกว่าสิดึงออกหนีแล้วบัดทีนี้บัดเสียดายก็เลยบ่ทันดึงออกหนี สิดึงมื้อพุ้นล่ะ มื้อลูกป้าเดือนมารับ นี่ฮังนกเนาะค่ะเนาะ เสียงแม่เขาฮ้องอยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ ถามน้อง น้องว่านกกางเขนพะนะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ จบอยู่ต้นนั่น พลูด่างนี่เนาะค่ะเนาะ งามๆ นี่ ให้เบิ่งพลูด่างงามๆ เนาะค่ะเนาะ เอาไว้เบิ่งคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เพื่อนใหม่มาก็อย่าช้าได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบายเบิดซุคน ขอบคุณทั่วโลก เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ